งานอย่างไทยมาก อืมเรือนไทยมาก มีบทกลอน อ่ะวันนี้เรามา อ่ะเรามาร่วมกิจกรรมเป็นยังไงบ้างครับผม
ก็วันนี้ต้องบอกว่าอบอุ่นมากมีแฟนๆมาเต็มเลย แล้วก็เราเป็นคนที่ชอบทานอะไรแบบนี้อยู่แล้วด้วยนะครับ ก็ดีใจครับที่ได้เป็นส่วนหนึ่งนะครับของของงานยิ่งใหญ่นะครับรสดีก้อนฮอตพอตรสหม่าล่านะครับคือจะบอกว่าบรรยากาศนะครับทั้งทั้งรสดีทั้งคนเนี่ยฮอตจนแบบฮอตจนอยากจะ ละลายละลายเลย
ถ้าถามถึง skill ในการทำอาหารต้าห์อู๋ให้ตัวเองกี่คะแนน
อุ้ยผมว่าผมพัฒนาเยอะมากเลยนะจากแบบทำจนตัวเองเข้าโรงพยาบาลจนทำเป็นแล้วอะ
หมายถึงคือทำแล้วกินไม่ได้เหรอ
ผมเคยเข้าโรงพยาบาลเลยด้วยซ้ำอันนั้นคืออันนั้นคือทำเล่นแต่ว่าแต่ว่าผมว่าตอนนี้ผมทำได้ทำอร่อยด้วยถ้าใครถ้าใครติดตามผมจะเคยเห็นผมทำอาหารจริงจังค่อนข้างบ่อย
อ่าแล้วอย่างตอนนั้นที่ไปเข้าโรงพยาบาลเพราะว่าทำเมนู
ทำเล่นครับเป็นเป็นรายการแล้วเราก็คิดว่าเราอยากจะให้มันสนุกสนุกอะไรอย่างเงี้ยบังเอิญมันไปไปล้างเครื่องมือที่ดันไม่สะอาดมากแล้วมาสับผักต่อ
อืม
ก็เลยแบบว่าทำให้เสียของ
อยู่
แล้วเมนูที่อร่อยที่สุดที่ลองทำ
ที่จะต้องขาย อยู่ในนั้น
ตอนนี้เหรอครับผมว่าน่าจะเป็นข้าวผัดหม่าล่าครับ คือมันเป็นการผสมผสานจากการทำปกติผมชอบทำแกงจืดนะฮะแล้วตอนนี้เราผมสามารถเอารสดีเนี่ยเข้าไปใส่เอาน้ำเนี่ยตักผัดข้าว พระเจ้าถึงพูดตรงอร่อย
อันนี้มีคนชิมหรือว่าเราชมเองว่ามันต้องอร่อย
จริงๆแล้วมีคนทำ
อ้าว
อุ้ยใครทำอ่ะ
เชฟ
เนี่ย
จบเลยจบเลย
แสดงว่าเราเข้าครัวบ่อย
เข้าครัวบ่อยถ้ามีเวลานะแต่ว่าช่วงนี้ไม่ค่อยมีเวลาแล้วแต่ว่าช่วงก่อนหน้านี้ที่ที่ฟิตมากๆเลยครับก็จะแบบว่าตื่นเช้ามาทำกับข้าวตื่นมาหุงข้าวหุงข้าวเสร็จไปเดินเดินเสร็จปุ๊บพอข้าวจะสุกแล้วก็มาทำอาหารกินก่อนออกกำลังกายปกติไม่ไหว
อืม
คือแบบนี้ช่วยได้เยอะไหมเพราะเราบอกว่าไม่มีเวลานะแต่ถ้าเราอยากกินก็กินต่อก็เออ
ผมว่ามันช่วยได้เยอะอันนี้คืออย่างผมเองอ่ะเราเราเป็นคนทำอาหารใช่ไหมครับในการจะเตรียมอะไรสักอย่างหนึ่งเครื่องมันเยอะมากโดยเฉพาะหม่าล่าเนี่ยหม่าล่าเนี่ยมันเป็นอาหารมันเป็นอาหาร ก็ไม่เหมือนหรอกแต่ว่าทางรสดีอ่ะ อร่อยแบบเขาเรียกว่าอร่อยฟินเหมือนกินที่ไทย
อืมแสดงว่าก้อนเดียวเอาอยู่
ใส่ไปสองเลยครับ
อ่า
นี่เป็นสูตรของทางนี้ฮะใช่ไหมฮะใช่
<laughs> ทีมงานยิ้มแล้วเอออ่ะฝากถึงแฟนๆก้อนเดียวเอาอยู่หรือสองก้อนก็
เอาอยู่
อุ้ยสองก้อนเลยครับสองก้อนนี่คือแบบว่าได้หนึ่งหม้อใหญ่ๆเลยนะครับก็กินด้วยกันได้หลายคนเลยนะครับผมแล้วก็ราคาเนี่ยจับต้องได้กินอร่อยกินที่ร้านกินกับคนในครอบครัวกินกับเพื่อนที่บ้าน
อืมเมื่อกี้เห็นเล่นเกมกับแฟนๆด้วยเป็นไงบ้าง
ก็สนุกครับเราแฟนไม่ได้ตอบกับพวกเราเลยเพราะว่าผมมาชิงตอบไปก่อนแล้วแต่ผมเชื่อว่าแฟนน่าจะเขาน่าจะตอบตรงใจใจตรงผมได้นะคือถ้าเขาตอบของเขาอ่ะ
อ๋อ อ่ะ
เขาก็น่าจะเขาก็น่าจะตอบตรงบ้างไม่ตรงบ้างแต่ว่าเกมแบบนี้คือเราเล่นกันบ่อยผมว่าเขาน่าจะพอเดาออก
อ่าอ่ะเขารู้ทางเราแล้วเหรอ
ผมว่ารู้นะทุกอย่างน่าจะทุกอย่างเลยนะแฟนคลับในชีวิตผมตอนนี้
เออมันทำให้เราครั้งหน้าเราต้องเปลี่ยนไหมว่าทำยังไงก็ได้ไม่ให้รู้ทาง
เริ่มแล้วผมเริ่มชอบอย่างอื่นแล้ว เปลี่ยนเป็นเริ่มเริ่มเปลี่ยนไปอย่างอื่นแล้วภูเขาทะเลผมจะเริ่มตอบเป็นอย่างอื่นแล้วถนนอะไรเงี้ยครับ
อ่าอืม
ใช่
ได้เหรอ
เปลี่ยนเวเล่นเกมเขาเริ่มรู้ทันพวกเราแล้ว
อ๋อ อ๋อกลัวมีมันซ้ำเหรอแสดงว่าปีหน้าเจอใหม่แน่นอน
ใช่ มีมา
เออมีใหม่
ผมก็ไม่รู้มันเกิดขึ้นมาได้ไงเหมือนกันครับอันนี้ต้องชื่นชมแฟนคลับมากกว่า
ๆอ่า เออจริงๆเขินไหมเวลาเราเล่นอะไรไปเราก็ชอบเอากลับไปเป็นมีมอะไร
อันนี้ฝนตกนะครับ
ไม่เป็นไรซับหน้าได้ซับหน้าได้กันเองเราไปกันเองเพราะว่ากินหม่าล่ามาแล้วมันร้อน
ใช่วันนี้ค่อนข้างเข้าธีมอันนี้จริงๆไม่ใช่เหงื่อแต่เป็นเอฟเฟกต์ครับ
อ๋อเข้าตีอ๋อ
ปล่อยหยดเป็นเวลาเวลา
ลูกค้ารักแล้วเนี่ยหม่าล่าตลอดเลเวล เออ เป็นไงบ้างเวลาพอมันเป็นมีมอะไรอย่างเงี้ยเราชอบหน้าเรามาตอนที่เขาแคปไปเป็นมีมอ่ะ
คือจริงๆผมว่ามันตลกแล้วมันก็น่ารักดีผมก็เขินๆไปผมรู้สึกว่าถ้ามันผ่านหน้าไทม์ไลน์ใครแล้วทำให้เป็นแบบเป็นเป็นเป็นความสุขของเขาในในวันวันหนึ่งผมรู้สึกว่าเออมันมันก็ดีนะถ้าเราไปทำความสุขของเขา
อืม อืมแต่อย่างบางมุมมันก็อาจจะแบบว่าเราอาจจะไม่ชอบก็ได้มีมะ
ไม่มีผมชิลผมเป็นคนตลกอยู่แล้วเขาคืออันนี้มีคนสอนมาว่าแบบ คนตลกมักได้แฟนหน้าตาดี
อ่า
ผมเลยออกแนวไปเวตลกมาตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้ว
เอาเหรอแล้วมันได้ผลไหม
อันนี้ป้าป้าสอนมานะครับ
เอาแล้วมันได้ผลมาพอตลกเรื่อยๆมาตั้งแต่ป้าสอนมาเนี่ย
ผมรู้สึกว่า ผมรู้สึกว่ามีความสุขแล้วกันคนรอบข้างมีความสุข
เอ้าทำไมตัดจบกันที่อะลูก
เดี๋ยวเดี๋ยวขอเดี๋ยวขอต้องในอนาคตต้องดูว่าประสบความสำเร็จหรือเปล่า
อ่า
อ่า
จริงๆมีมมีมของเราก็ในในเอ่อแอปพลิเคชันหนึ่งเออมันมีเห็นรูปเรารูปเราเหมือนเหมือนเขา
เหมือนพระเหรอครับ
เออใส่กรงใส่กรอบเอารูปเราเออ
อ๋อเลี่ยมทอง
เออ
มีครับมีหลายอันเลยครับเอาไปตัดหน้าไปเป็นเด็กอย่างเงี้ยครับทั้งที่แบบว่าหน้าเราแต่งเมคอัพเต็มขนาดนั้น
เออ อืม
อ่า
แล้วก็แต่ว่าเราไปเลี่ยมทองเลี่ยมกรอบเนี่ยผมรู้สึกว่าถ้าถ้ามันทำให้เขาแบบมีความสุขกายสบายใจก็รู้สึก
อยากรู้ว่าคุณสมบัติในการใส่แล้วมันจะได้อะไร
ผมก็ไม่รู้นะผมรู้สึกว่าผมเป็นคนไม่มีดวงไม่มีโชคสักเท่าไหร่คือถ้าใส่เข้าไปเนี่ย
เออแป๊บนึงพี่อู๋แป๊บนึงหยุดกินหม่าล่าก่อนพัดลมมันเข้ามาอยู่น้อง
ขอโทษครับ
อ่ะนิมนต์ต่อหลวงพ่อ เหรียญเราอ่ะ
คือผมก็ไม่รู้ว่าว่าแขวนแขวนไว้ทำไมแต่มันอาจจะเป็นในเรื่องของ อ่าความพยายาม
อืม
อ่าอย่างน้อยวันนี้คุณสอบไม่ได้ หน้าผมจะเตือนคุณว่าถ้าคุณมั่วเนี่ยคุณสอบไม่ได้แน่นอน
อืม
อ่า
อ่า อ่าพุทธคุณของเรามีอะไรบ้างรุ่นเราเนี่ย
ดวงไม่มีครับ
อ่ะ
พึ่งวินาทีนี้เอาแล้วกัน
อ๋อพุทธคุณเรา คิดว่าจะเปิดเช่ามามีรุ่นเงินรุ่น silver รุ่น gold มีมั้ย
อันนี้เดี๋ยวคิดว่าในอนาคตจะทำออกมาขายเหมือนกันแต่ว่าตอนนี้มีน้ำหอม
อืม
เมซงบราวที่มันจะเปิดตัวแล้ว
อ่า
ที่ต้องบอกเปิดตัวแล้วกำลังจะปล่อยให้ทุกคนได้ซื้อกันภายในเร็วๆ
อ๋อ อ่ะแล้วแล้วสรรพคุณน้ำหอมยังไงฉีดปุ๊บ
มันเป็นมันเป็นกลิ่นน้ำหอมที่มันจะทำให้ทุกคนได้รู้ว่าเขามันคือเมซงบราวน์นะคือบ้านของเรา
ได้เลย
มันคือเวลาที่มันได้มา spend ด้วยกันมันคือกลิ่นที่ทำให้รู้สึกว่าเนี่ยแหละ กลิ่นของ hour and minute ก็เป็นที่ผมทำออกมา
คือการ
ใช่ครับเป็นบรรยากาศที่แบบว่าเราจะอยู่กัน
อะไรมันทำให้เราถูก โปรเจกต์น้ำหอมขึ้นมา
มันเหมือนกับจริงๆแล้วผมก็คุยกับน้องแหละว่าเฮ้ยเราอยากทำอะไรสักสักอันหนึ่งขึ้นมาเป็นของพวกเราเองสองคนอะไรอย่างเงี้ยซึ่งมันก็คงไม่ได้มีแค่อย่างเดียวก็ในอนาคตก็จะมีต่อๆไปเรื่อยๆแต่ว่าก็ขอแบบพัฒนาไปก่อนตอนนี้ตอนนี้มันเป็นน้ำหอมแล้วต่อไปก็คงมีอะไรที่มันแบบง่ายๆที่ผมคิดว่าตัวเราเองใช้ในทุกๆวัน ถ้าสมมุติว่าเราเรามีสิ่งบางอย่างที่เราใช้เองในทุกๆวันได้แล้วเรารู้สึกว่าเราทำกินเองได้แล้วแล้วมันดีอ่ะเรา อาร์ แอนด์ ดี มาอย่างดีอ่ะเราก็อยากจะทำให้คนอื่นดู
อ่ะจริงๆมันตกลงกันยังไงอะเพราะว่าต่างคนต่างชอบคนละอย่างหรือว่าชอบเหมือนกัน
ก็ทำสองอย่างเลย
ทำสองกลิ่นเลยเหรอ
ทำสอง
คนละกลิ่น
ใช่ Hour กับ Minute
อ๋อ
ก็คือการตลาดไงก็ต้องซื้อทั้งสองขวดเออ่
ใช
โอ้
แล้วคุณช่วยขายทำไม
ขายสองขวดก็จะเราก็จะได้มาที่มากขึ้น
อ่า
นอกจากขายของคือการตลาดอีกคือวางแผนเลยเรียบร้อย
อยู่แล้วเพราะว่าเราเป็นเศรษฐศาสตร์กับการเงินครับก็ช่วยช่วยกัน
อ๋อ
ราคาจับต้องได้แน่นอน
ผมว่าจับต้องได้ ตอบแบบมั่นใจจับต้องได้ครับอ่
เออ
เออไม่
า
จะ
ไม่ได้ก็ต้องได้อ่ะ
<laughs> จะได้เห็นกันเร็วๆนี้ไหม
อืม
spoil หน่อยได้ไหมเมื่อไหร่
ใกล้ๆแล้วครับในในแผนนี้ก็ใกล้ๆแล้วครับผมภายในปีนี้ก็จะได้เห็น
อ่าที่ถามเรื่อง
ปีหน้าได้มีน้ำหอมของตัวเอง
เรื่องแฟนมีตที่เราไปเป็นทีมงานให้เขา มันมันได้ค่าตัวเยอะมั้ยจากการเป็นทีมงานครั้งเนี้ย
ค่าตัวไม่ได้หรอกผมว่ามันมันเอาเอาพูดจริงๆนะมันมันมันคือเราในงานแฟนมีตอะมันไม่สามารถได้แบบได้เยอะขนาดนั้นอะไรเงี้ยแล้วเรารู้สึกว่าวันนึงเราอยู่ว่างๆเราจะนอนอยู่เฉยๆอะไรเงี้ยเราก็อยากเราก็อยากแบบต่างคนต่างต่างคนก็อยากต่างไปเจอไปไปดูบรรยากาศอะไรเงี้ยเพราะว่ามันก็มีส่วนในส่วนที่เราสามารถช่วยได้อะไรเงี้ยครับในวันที่เราไม่ทำงานเราก็คือคนคนหนึ่งอ่ะเป็นเป็นหนึ่งในในครอบครัวของทีมนี้อะไรเงี้ย ก็ไปช่วยดูตรงนั้นตรงนี้บ้างอะไรช่วยได้ก็ช่วยไม่เหลือบ่ากว่าแรง
อ่ะพอแขวนป้าย staff แล้วเราต้องทำอะไรบ้างหน้าที่เรา
ก็จริงๆก็ก็มีอันที่ออกไปหนึ่งข้างบนแล้วแต่ว่าข้างหลังก็มีแบบไปช่วยคัดของเอาของกลับไปที่โรงแรมอะไรอย่างเงี้ยครับระหว่างที่เพราะว่ามันก็จะต้องมี benefit ระหว่างนั้นก็จะหลายชั่วโมงแล้วก็เคลียร์ของกันไปก่อนจะได้แบบไปไปได้สบายเคลียร์ของเสร็จก็ไปแกะของแกะแพ็คของ
อันนี้เป็นครั้งแรกเลยไหมหรือว่าทำมาหลายครั้งแล้ว
จริงๆอ่ะมันอันนี้เป็นครั้งแรกที่แยกกันทำเพราะปกติเราจะทำงานคู่กันตลอดแต่ว่าครั้งนี้ต่างคนต่างว่างนะครับก็เลยรวมกัน
อ่าแล้วเป็นไงบ้างพอเราเห็นหลังเวทีและเห็นน้องเขาอยู่หน้าเวทีเรามองจากข้างหลังเวทีรู้สึกยังไงบ้าง
ผมดีใจครับเพราะว่าเราได้ขโมยของน้องอยู่
อ๋อชอบตรงนี้อ่าเป็นมิตรอ๋อไม่ใช่
เราเล่นครับก็ดีใจครับเพราะว่า ผมต้องบอกว่าการไปแฟนมีตแฟนมีตในในรอบปีนี้ค่อนข้าง มันค่อนข้าง fulfill
อืม
คือแบบพูดแล้วยังรู้สึกรู้สึกดีใจเลยเพราะว่า มันเหมือนจากปีที่แล้วที่เราไปไปเมืองไปมาเก๊าไปฮ่องกงมันบัตรยังไม่ได้ไม่ได้เต็มขนาดนั้นเราไปเราไปเวียดนามก็มีแฟนคลับที่ support เราแต่ว่า ในณปีนี้คือมันประกาศโซเอาด้วยบวกกับ มีเป็นแฟนที่แบบเราไม่เคยเจอด้วยอย่างเงี้ยครับเป็นแฟนจากประเทศจีนด้วยแฟนจากต่างประเทศอีกแม้แต่กระทั่งเป็นแฟนจากกัมพูชาอะไรเงี้ยมันเลยรู้สึกว่า เฮ้ยมัน มันเราโตขึ้นมาอีกนิดแล้วนะมีคนมารักมา support เรามากขึ้นอีกแล้วนะมันเลยทำให้เราแบบมีแรงในการที่จะไปทำงานอื่นๆต่อ
อืมอย่างนี้อย่างนี้พอไปดูแล้วพอมาถึงเราเดี่ยวแล้วเราเตรียมตัวยังไงบ้างถ้าถึงคิวเรา
เดี่ยวใช่ไหมครับก็ก็ไม่ได้เตรียมอะไรไปเลยครับผมเตรียมแบบไปเจอแฟนคลับอย่างเดียวเลยแบบอยากจะ
เออ
spend time กับแฟนคลับให้ได้มากที่สุดอยากรู้ว่าเฮ้ยเขาเห็นเราอ่ะในมุมมองของเขาอ่ะเราเขาเห็นเราเป็นยังไงบ้างอะไรเงี้ยเพราะว่าเราเองเราคุ้นชินกับโซเชียลเราคุ้นชินกับแฟนคลับไทยเนาะเพราะว่าเราค่อนข้างสอดส่องชีวิตแฟนคลับไทยแต่ว่าแฟนคลับจีนเราสอดส่องชีวิตเขาค่อนข้างยากนิดนึงเพราะว่าเรายังไม่คุ้นชินกับโซเชียลเขาแต่ผมขอเวลาไม่นานแน่นอนผมจะแบบว่าช่ำชอง
อ่าแต่ต้าอูเห็นที่น้องโพสใช่ไหมเรื่องที่แฟนคลับนิดนึงตรงสนามบินเป็นยังไงบ้างเราได้คุยกับน้องแล้วยังไงบ้าง
แน่นอน ครับ โอ้จริงๆจริงๆอยู่หลังจากนั้นน่ะอยู่ในเหตุการณ์ตลอดอะไรอย่างเงี้ยครับคือหลังจากนั้นด้วยนะครับแม้แต่กระทั่งตอนที่การ์ดยังไม่รู้คือเราไม่ได้ออกมาปกป้องพูดในอีกมุมมองหนึ่งแล้วกันเนาะจากจากคนที่ทำงานอะครับเขาเองก็ไม่เคยเจอเราเราเองก็ไม่เคยเจอเขาอะไรเงี้ยผมว่าจุดประสงค์มันคือการทำงานนั่นแหละครับจุดประสงค์น้องเองน้องก็น้องก็เป็นคนไม่รู้ด้วยแล้วก็แล้วต่างคนต่างแบบพอพอมันพอมันเกิดเหตุการณ์ขึ้นไปแล้วต่างคนก็ไม่ได้ไม่ได้ตั้งใจอะไรอย่างเงี้ยผมว่าและอีกอย่างหนึ่งที่การ์ดอะเขาก็มาหลังจากนั้นเขาก็ดูแลเราอย่างดีแล้วที่ผมก็มีออกมาขอโทษด้วยสุดท้ายแล้วมันคือการทำงานด้วยกันอะผมว่าผมพูดตรงๆแบบแบบไม่ได้มีฟิลเตอร์หรือไม่ได้อยากปกป้องหรืออะไรเลยผมว่าเขาไม่มีเจตนา
อ่าอ่าอ่า อืม อืม
เพราะว่าเขาเองก็ไม่ได้ตั้งใจอะมันคือช่วงแบบเฮ้ย
อ่าอ่าอ่า ชุลมุนอ่ะแบบว่าเร่งรีบ
เฮ้ยจับไปแล้วเฮ้ยยังไงไอ้
อ่ะ
ไอ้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 มากกว่า
มันก็แค่แป๊บเดียวในช่วงเวลาแค่ช่วงเสี้ยววินาที
เพราะว่าเพราะว่าจริงๆแล้วถ้าสมมติว่าพูดพูดในมุมจริงถ้าเขาจะฉวยโอกาสผมว่าเขามีเวลาให้ฉวยโอกาสเยอะ
เพราะเขาอยู่ตัวติดกับเราเพราะต้องดูแลเรา
ครับผมแบบไม่ต้องห่วงแน่นอนถ้าเขาแบบถ้ามีคนมาฉวยโอกาสอย่างนั้นไม่น่าปล่อย
อ่ะซีรีส์สุดท้ายแล้วเป็นไงบ้าง teaser หลายคนแบบว่าพรุ่งนี้เลยได้ไหม on air
นี่
ยังไงทำไมอ๋อปืนอ๋อเป็นบริการอ๋อนี่ไงซ้อมแล้วได้เล่นใช้ในละครแล้ว
เขาเป็นบริการดไง
ใช่ครับไม่น่าเชื่อ
อ่าไม่โอ้ไม่น่าเชื่อด้วยเอาเอาปืนนั่นปืนเหรอ
ครับ เหน็บเหน็บเหน็บไว้เรียบร้อยแล้วครับ
เอาปืนโอเค
ก็คือเป็นเป็นเป็นซีรีส์ที่ได้คอนเซ็ปต์มาแล้วนะครับก็เป็นเกี่ยวกับบอดี้การ์ดกับคุณหนูนะฮะแต่ว่าเดี๋ยวส่วนเนื้อเรื่องมันจะเข้มข้นมากน้อยแค่ไหนตอนนี้อยู่ระหว่างพัฒนาครับพวกเราเองก็กำลัง work กับตัว character ด้วยตัวบทซีรีส์เองก็กำลังปรับเปลี่ยนไปเรื่อยๆด้วยแต่รอบนี้คือเห็นได้ยินเขากระซิบมาเขาบอกว่าเรื่องใหญ่กว่าเดิมแน่นอน
ก็คือจากผู้ชายร้อยปีจะมาเป็นบอดี้การ์ดมันต่างกันเยอะไหม
เป็น น่าจะเป็นผมว่าเปลี่ยนไปเยอะนะ
อ่า
ด้วย character ด้วยแต่ว่า character เนี่ยเปลี่ยนไปแน่นอนคือในสามเรื่องอะไม่ซ้ำกันแน่นอนตัวออฟโรดเองก็จะได้เห็นอะไรใหม่ๆที่ทุกคนเห็นไปแล้วก็เป็นทรงผมแต่ว่าก็อาจจะเปลี่ยนอีกตัวต้าห์อู๋เองก็อาจจะเปลี่ยนอีกอาจจะกลับไปไว้ผมสั้นก็ได้หรืออาจจะเป็นเป็นบอดี้การ์ดผมยาวแบบพี่โป่งก็ได้ไป
เอาอะไรงี้ก็คือถ้าถ้าเป็นมีถักเปียมั้ยถ้ามันไว้ผมแบบ
อันนั้นไม่แน่ครับ
อ๋อมีถักเปียด้วย
เป็น feel แบบว่าสะบัดเปียมาแล้วก็อุ๊ย
เอาให้หมดนะเออสะบัดไปเอาเปียฟาดหน้าเอานะ
อันนั้นมันดูบู๊ไปนะครับ
digital footprint นะอืมพูดแล้วนะ
ยังอยู่ในระหว่างพัฒนาแล้วกันนะครับแต่ว่าถ้าไว้ถ้าสมมุติมันมันมันไว้มันไว้ยาวเราก็มีโอกาสแบบว่าเอ้ยเผื่อแชมพู
อ๋อ อ๋อเข้าอ๋อ
เข้าดีกว่าเพราะผมเริ่มคัน
อ่า อ่า
เริ่มยาแล้วเริ่ม
อ่าสุดท้ายแล้วมีอะไรขายงานเพิ่มไหมพี่ว่าหมดแล้ว
ก็ฝากฝากด้วยนะครับผมก็เดือนหน้านะครับทุกคนซิงเกิลผมจะออกแล้วในที่สุดต้าห์อู๋ได้กลับมาเป็นนักร้องแล้วนะฮะ
โอ้โห สิบนาทีไม่ซ้ำกันสักเรื่องเลย
ใช่ครับฝากด้วยนะครับเดือนหน้าซิงเกิลผมจะออกแล้วนะครับทุกคนผมฝากพี่ๆช่วยเต้นให้ผมด้วยนะครับไม่เอางี้พี่ๆไม่ไม่ต้องช่วยอะไรก็ได้ช่วยเต้นนะฮะนะ เกือบเต้นไปแล้วด้วยเมื่อกี้
มันมันเป็นแนวแบบออกมาเต้นเลยเพลงนี้มันมันเลย
อ๋อ
ไม่ใช่คนละเพลงคนละคนคนละคน
ไม่ใช่ไม่ใช่อย่าลอง
คนละคน
ไม่แบบเป็นเพลงแนวแบบเต้นเลยแดนเลย
ใช่ครับก็ เอาเป็นว่าสะใจทุกคนแน่นอนอ่ามันเกือบจะหลุด spoil หลายๆรอบแล้วแล้วก็วันที่
เกี่ยวแล้วเกี่ยว
ยี่สิบแปด พฤศจิกายนครับ สี่ศูนย์สี่ศูนย์นิรันดร์รันรันต้าห์อู๋แบบเสียฟอร์มทุกอย่างเพื่อเรื่องนี้ มันสะใจผมแน่นอน ครับความหล่อความเท่ที่สะสมมา ทิ้งไปเพื่อสิ่งนี้
โอ้ที่ผ่านมาคือขายเท่มาโดยตลอด
ก็พยายามขายเท่มาตลอดมันดันกลับมาล่องตัวเอง
อ๋อ อ่าโอเคขอบคุณครับอ่ะซับหน้าก่อนจ้า
เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ
อะ เป็นอะไรไหม เป็นแล้วร้อน
มันฮอตเกินครับมันฮอตเกิน ร้อนไหมครับ แต่พี่ดูเหงื่อไม่ออกเลย
อะไรนะครับ พี่ยังไม่ได้กินไงถ้าพี่กินรสดีปุ๊บพี่เหงื่อออกเลย
ตรงนี้ต่อนะ
โอเค
เนี่ย
แต่รู้ว่าโบ๊ทก็ต้อง
อันนี้ก็ได้เหมือนตก มันโดนตก